สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมมา
เป็นยังไงเกี่ยวได้
นี่ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ Channel อะไรพี่น้อง
กินแล้วกูชิตายกินแล้วมันกินแล้วค่ะ
นี่ก็ยังกับนี่หิวยังนี่เฮ็ดยังนี่กินนี่พี่น้องเอ้ย
ขัวเนาะ
อ๋อหยัดใส่บ่นี่เฮ้ยแม่นบ่หยัดใส่ดอกแคพี่น้องอื้อหือ
เดี๋ยวแค่หน้า
ดอกแคปลา
นะ
แม่นบ่
แค่หน้าเนี่ย
โอ้ยยังเทียงพวกไอ้งานต้นใหม่
แค่
อันนี้อันนี้เขาเรียกแค่นาแค่ปลา
นี่
แค่น่ะ
มันชีดอกไงกันเอง
อ๋อแม่นติ
แมน
อืม
อย่าเทียงเราเถิง
ไปเบิ่งรถตามหมู่บ้านฮะ
เลยนี่ผู้ใดพูดผู้ใดเฮ็ดนี่นี่ก็คือ นี่ก็คือ
คน
แฟนบ่าวเสริฐเองพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คือ
แต่เข้ามาแล้วก็ก็กด
คน
ท่านผู้มีเกิบ
ไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้อง
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับท่านผู้มีเกิบ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เอาแล้วว่ากับปะทอง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยเพื่อไม่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆบ่าวเสริฐเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินแต่ละมื้อแต่ละเดย์
วันๆก็มีแต่เฮ็ดกินมีแต่กินกินกินพี่น้องเอ้ย
อ้าว คนเฮาเนาะทำมาหาก็ต้องกินทำมาหากินก็อดตายตัว
นี่นะพี่น้องก็ชีวิตแรงงานลาวพี่น้องเอ้ย
แหมไปได้ไปได้ดอกแคปลาอ้ายเพิ่นให้มาโอ้อ้ายเพิ่นไปเก็บใส่ดอก
พี่น้อง
แล้วอยากกินเฮ็ดเฮ็ดสู่กูกินแน่
ผู้ใหญ่เขาอยากกินพี่น้องเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เขากิน
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าพี่น้องนี่นะพี่น้องมื้ออื่นนี่รับรองแซ่บแน่มื้ออื่นมื้อนี้แต่มื้อนี้บ่กินนะ
บ่กินก็ได้เลยจะคอยกิน
มื้อ บ่กินแล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ
เออมื้อนี้บ่กินมื้ออื่นยังกินมื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่นตอนเที่ยงๆ
ตอนเที่ยงๆมื้ออื่นจะกินตอนเที่ยงๆนะพี่น้อง
แต่ทางนี้สิยกด้วย
จะนึ่งก่อนนะพี่น้องนะนึ่งก่อนนี่นี่
อืมก็วันหนึ่งก็กินอะไรพอดีวะ
อย่า อย่าเลียนแบบคำว่าผู้ใหญ่นะมันมันไม่คือ
นี่พี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยเฮ้ยบ่นั่น
แซ่บๆเลยพี่น้องอันนี้ยังเหลืออยู่นะพี่น้อง
แซ่บอยู่พี่น้องนัวอยู่
เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเฮ้ยบ่นะทำพี่น้องคอยไปได้เอิ้นเจ้าบ่นะคอยว่าอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ้ยบ่นะตายเลย
จะนึ่งก่อนนะพี่น้องนึ่งให้มันสุกก่อนแล้วก็จะมากิน
มันเฮ็ดยากมันดอกน้อย
เรื่องเอ้ยเฮ้ยเอิ้นลูกหลานเอ้ยนี่ก็เที่ยงคานแล้วเด้อ
น้องเอ้ยเออทำไม
นี่เบิ่ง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 พี่น้องเขาเฮ็ดเป็นเขายัดใส่
ดอกมันดอก
ดอกแคป่าดอกแคทงนา
ดอกมันน้อยจักหน่อย
ดอกแคนาบ่โอ้
อืมมันต้องใจเย็นๆใจฮ้อนบ่ได้ใจฮ้อนบ่
นี่นะพี่น้อง
เจอห้อง
เธอ
ได้อี
แล้วมัน
นา
ใจฮ้อนมันเปื่อยเบิด
เธอนาไม่ยากยากยังเลย
เปิดกระแจ
เอาใบตองอ่ะห่อหมกโลดอะไรก็เอาดอกแคใส่น้ำ
มันบ่ได้เอิ้นยัดใช้อันนั้นมันเอิ้นหมกดอกแคใส่
<laughs>
เนี่ยกระแจห้องก็เลย
ใบตอง
บ่
หยกไปใส่กินไฟโอ้ยแต่เดียวสุก
มาไม่กว่าถูกต้องที่สุดแล้ว
น้ำเดือดเลย
น้ำเดือดแล้วกินยัง
กำลังจะเดือดพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้นี่ก็ยังบ่อันนี้ก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ
แหม มันต้องคนใจเย็น
อืม
เบิ่งนี่คนใจอ่อนฉีกดอกค่อยขาด
เบาลงหน่อยลูก
ไม่ บอกนะเบาเขียนนั่นมือนะเบาเขียนนั่นมือ มือใหญ่สาวใดสาวเอา
มื้อนี้ก็แซ่บๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆแต่บัส
ไม่แซ่บก็ต้องแซ่บตลอดเมียเฮ็ดลองบอกไม่แซ่บว่าไม่ได้กินทะแล้ว
นี่นะพี่น้องนี่ก็ เมียบ่าวเสริฐเองนะพี่น้องแม่บ้านของบ่าวเสริฐ
แช่อยู่พี่น้องแช่อยู่
อันนั้นอันนั้นแหละ
กินต้มไก่
ต้มไก่ นี่นะพี่น้อง
ต้มไก่ใส่ยังล่ะต้มไก่ใส่หม้อ
อือหือ
ขี้ขาดแล้วได้ได้ฮอตยี่สิบดอกไปเนี่ย เอ้ยขี้ขาดแล้วได้ทำเลย ขี้ขาดแล้ว
มามาคนจีไปขัวมา เดือนแล้ว แต่เช้านี้มันไม่จะเขาดิ ทางหนึ่งบัดเก่าบ่
โอ้แตก
แตก ยังอยู่ดีๆก็ลมนะ
อะไรลม
รถไฟ
ใช่เหรอ
แตกหมด
รถไฟเธอเหรอ
เออ ยังอยู่ดีๆมันก็ลมแต่ หนักเลยนะกะ
ผีหลอก
ดอกแคหลอดไฟมันเมาแล้ว
เจ้าของมันบ่ได้
โอ้ย
แตกไปเอาไม้กวาดกวาดแล้วก็มาเหยียบ
อย่าไปเหยียบนะมันนั่นน่ะเลย
เอา
มันไหล
ว่ากูนั่งอยู่นอกคุณ กูนั่งอยู่ดีๆของกู
แซ่บแน่นอนเลยมื้อนี้เฮ้ยแซ่บบ่เฮ้ย แซ่บบ่เจ้าวะ
แซ่บไปแซ่บก็ทาเบิ่งอินเนอร์คนกินมาเออ
อื้อหือพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง อื้อหือ
ยังบ่ทันกิน มื้ออื่นก็จังเอิญพี่น้องเอ้ยนั่นนะยังบ่ทันได้กินเลย
สุดสุดยอดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปทิมพุ่นนั่นแหละตาราง
ฮะ
ไปทิมตาราง
ถ้า เอฟ ซี เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย
กดก็ใช่กดก็
ก็คลิปนี้ก็มีผสมผสานกันพี่น้องเอ้ยมีคลิปไปข้างนอกคลิปกิน เอ่อพี่น้องก็จะพึ่งเบื่อพึ่งนายกันเด้อพี่น้อง
เอ้าไม่กด
อย่าเบื่ออย่าเบื่ออย่านายมีแต่กด กดเข้าชมแล้วก็กดติดตามเออ
เมื่อเราถือก็ตีอะไรกูเจ้าแม่แค่กู
มีแต่ มีแต่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง
กับข้าวก็จะมีประมาณนี้แหละเพราะว่ามากินของแบบนี้ ให้กินของ
กินของงกกินของหมกของทอดของย่างนี่แหละพี่น้องของต้มพี่น้องเนาะ
กินของ กินรู้บ่ได้ดอก
กินรูกินแบบ
งบไม่มี
อืมงบไม่มีพี่น้องเอ้ย นี่แหละกิน พ่อซ้ำ
กินตามมีตามเกิด กินตามมีตามเกิดได้พี่น้อง
อ่ะมินี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละพี่น้องมื้ออื่นก็ ว่ากันใหม่พี่น้อง
นั่นแหละเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งแล้ว
แล้วก็ต่อจากคลิปนี้แหละมื้ออื่นก็ได้พี่น้องเอ้ย จะกินให้
น้องเอ้ยรถไฟแตกกันไหมเนาะ
จะกินให้ เอฟ ซี เบิ่งมื้ออื่นกินให้พี่น้องเบิ่งอะไรพี่น้อง
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่รถไฟลม
นี่พี่น้องเอ้ย
อะไรขี้ข้านแล้ว เอามาถวยกันเลยมาเอ้ยคานแล้ว
ขี้คานแล้วบ่ โอเคครับผมไปแล้วครับ
ถวยกันเลยไหมเอ้ย
อยู่ดีๆก็ผีหลอก
ใช่ ยกดูอ่ะถ่ายถ่ายรูป
ลงโยนโยนเลย
อืม เฮ็ดเกิดบ่งั้นช่วยลูกอยู่
ผมนึงจะค่อยว่ากันใหม่เด้อ
หนึ่งสองสาม
ไปไป
ได้แล้ว นี่พี่น้องนี่นี่นี่สุกแล้วครับนี่นี่สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปา
ห้านาทีผ่านไป
ด โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุกแล้ว แซ่บบ่พี่น้องแซ่บบ่
เด้ อ เด้อมาเด้อ
กินน้ำเบาเสิร์ชแซ่บบ
มันลงมาจากไปไป
่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ทางผีทางผีก็โหแต่กินได้
ว้าวพี่น้อง
มาเด้อบ้านไก่บ้านไก่
ดอกไปในมือ
มาเด้อครับมา
รถไฟแตก
แซ่บๆน้ำเบาเสิร์ชนะพี่น้องนะ
ใส่มาจนเป็นเดือนมันแตก
โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากกินอยากนั่นก็มาเด้อนั่งรถมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่มาหอดหมดแล้ว
บ้านใกล้บ้านใกล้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 สิเคียงกันมาเด้อพี่น้องเอ้ย
คันที่นั่งรถมาอันนี้ที่ ชื่อกินเองจ้ะ
บ่
เออเปลืองขลด
อือหือพี่น้องเอ้ย
ถึงมาประชบมันหมดเห็นอะไร
นี่พี่น้อง
ห้องให้ให้เบิ่งกู
อันนี้ก็หมกถ้วย
เอ๊ะทำไมกันละมานะ
มันบ่มีดอกแค
ไปหาหลักเอา
ดอกแคหมดพี่น้องเอ้ยดอกแคมันหมด
กลางหมู่บ้าน
ฮะละเอาอยู่ตึกไอโดสามอย่างเลย
ให้หมู่บ้านนะอื่นเนี่ยนี่วันนี้ก็อื่นเนี่ย
รับรองแซ่บแน่นอนนี่พี่น้องเนาะนี่บ่ได้ซิมเลยนี่พี่น้องนะ
หันคือทางด่วนฮะ
เอาไปซื้อซิมดู
โอ้โหบาซิดบาเสิร์ต
เอาไปซื้อซิม
ทางด่วนยังมีบอลแรง
เอาซิมเอาหยิบ
มือนิ่งๆหน่อย นะเดี๋ยวบาเสิร์ตซิมก่อนนะ
ยังปุยมึงจะชอที่มันจีกู
อือ
ใหญ่มันจีมัด
ยอด ครับ
มันจีมัด
อืม อือหือครับ อร่อย
มันยังบ่ชุก
แล้ว
นี่มันยังบ่ชุก
บัตรนั้น
เฮ้ยมาแม่ปุย
พูดนะชุบเราไป
มาดิ
จับเลยจับเลย
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็
โจ้ไว้ชั้นนี้ได้ไปลองดิ ไปเป็นยนต์ดับแค่เช็คก็ลองเท้าอีกยนเลย ลองเท้าอีกยน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามช่องบาเสิร์ตด้วยพี่น้องเด้อ
ไม่รู้สิ อาปิด
อืมปิดแล้วนะปิดแล้วนั่นนี่พี่น้องครับ
ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะนี่